ยินดีต้อนรับสู่ช่องโปเนียวอ่านมังงะ BL ค่ะทุกคน ชึบชึบ เหตุผลที่เราหนีมาอยู่ที่บ้านคุณน้า เพราะทั้งสองคนเป็นฝ่ายยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือก่อนที่มีส่วน แต่หลักๆแล้ว เพราะคุณน้าสะใภ้เองก็เป็นโอเมก้ายินด้วยเหมือนกันเรา น้าสะใภ้จึงเป็นคนที่เข้าใจความเจ็บปวดของเรามากกว่าใคร และไม่ใช่เพราะว่า เข้าใจความรู้สึกของการเป็นโอเมก้ายินด้อยเหมือนกันเท่านั้น แต่เป็นเรื่องน่าเศร้าใจที่น้าสะใภ้ก็เคยเป็นเหยื่อในเหตุการณ์ที่ยากจะเล่าให้ใครฟังได้เหมือนตอนสมัยวัยรุ่นเหมือนกัน แน่นอนว่าตอนนี้น้าสะใภ้มีกำลัง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับคุณน้าที่เป็นเบต้าก็จริง แต่เพราะเรื่องในอดีตจึงทำให้น้าสะใภ้ยังคงหวาดกลัวพวกอัลฟาอยู่เสมอ ดังนั้นสำหรับคุณน้าที่คอยดูแลน้าสะใภ้อยู่ข้างๆมาตลอดแล้ว จึงทำให้คุณน้าตักเตือนเราอย่างจริงจัง ฮ่า เป็นเพราะคำเตือนของคุณน้า ที่ยังคงวงเวียนในหัวตลอดเวลาที่ทำงานระหว่างทางที่กลับบ้านใบหน้าของรุ่นพี่ที่เราเกลียด กลับผุดขึ้นมา จะหนีไปไหน <laughs> รู้ไหมว่าฉันต้องพยายามเป็น10 เดือนเพื่อโอกาสนี้นะ <laughs> คำพูดที่เหมือนโอ้อวดของรุ่นพี่ในวันนั้น10 เดือนที่ได้รู้จักคนคนนั้นทำให้เรารู้ว่ามันเป็น10 เดือนที่ช่างโง่เง่าและน่าเวทนาที่สุดของตัวเอง ทั้งที่เป็นแบบนั้นแต่กลับลืมมันไปได้ทั้งที่เพิ่งผ่านไป3 ปีแท้ๆ คุณน้าพูดถูกแล้ว โจเจโจเจ โจซองกยุน ถึงจะตีไอ้เด็กปีหนึ่งที่ออกมาจากชมรมนั่นเกือบตายแล้ว มันก็ยังไม่ยอมบอกสิ่งที่คุยกันในห้องนั้นให้ฟังอยู่ดี สุดท้ายก็ได้ยินแค่ชื่อเท่านั้น มันเล่นไม่ยอมเปิดปากขนาดนี้หรือว่าจะเกี่ยวกับโอเมก้าที่กระตุ้นกันอาการของคิมชินกัน ส่วนโจซองกยูนที่เรามาสืบนั้น คิมชินพูดถึงใครกัน เป็นอัลฟายินเด่นที่ฉันเรียนปีเดียวกับผม ถึงพ่อของมันจะไม่มีอะไรพิเศษ แต่ตาของมันเป็นมหาเศรษฐีที่เป็นเจ้าของตึกเกือบทั้งหมดในเมืองที่เพิ่งสร้างใหม่ครับ เพราะแม่เสียไปตั้งแต่เด็ก ทำให้มันเองก็รวยใช่เล่นเพราะได้รับหุ้นบริษัทส่วนของแม่มาทั้งหมด โถ่ย คลับที่มีโอเมก้ายินด้อยเป็นรอบฮิตมาให้บริการ มีแต่อัลฟายินเด่นเท่านั้นที่เข้ามาใช้บริการได้ ถึงจะรู้ว่าเป็นที่ที่ไม่เหมาะกับการคุยกันสักเท่าไหร่ก็เถอะ แต่ก็ไม่มีวิธีอื่นให้ได้แล้วเจอมัน ฮะ ไม่รู้จักคิมชินจริงๆหรอครับ ถ้างั้นบริษัท XX ล่ะครับ เฮ้ย ไอ้เวนนี่น่ารำคาญจริงๆ แกน่ะเป็นใคร แล้วมาถามเรื่องพวกนี้กับฉันทำไม แกนั่นแหละเป็นใคร ทำไมคิมชินต้องตามหาแกด้วย เฮ้ย ถ้าไม่ใช่โอเมก้าที่กระตุ้นคิมชินจนรู้ว่าเป็นอัลฟาซะหน่อย แล้วทำไมมันต้องพูดถึงแกด้วยวะ เฮ้ย ฉันถามอยู่ไงว่าทำไมต้องมาถามคิมชินอะไรนั่นด้วย เฮ้ย ไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันนะครับรุ่นพี่ กับไอ้คนที่พูดอะไรไปก็ไม่มีสมาธิจะฟังแบบนั้น เร็วเข้าเร็วเข้า ถ้าเกิดเผลอบอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองไป แล้วมันเอาไปบอกคิมชิน ฉันก็อาจจะซวยก็ได้ ตอนนี้ก็ทำตัวให้เข้ากับบรรยากาศนี้ไปก่อน ทำเสร็จแล้วค่อยถามอีกทีแล้วกัน ตอนไปถามอีกครั้งต้องถามว่าโอเมก้าที่รู้จักอยู่บ้างไหม แล้วล่ะ <laughs> เพราะไอ้บ้านนี่อาจจะรู้จักโอเมก้าที่คิมชินกำลังตามหาอยู่ก็ได้ อึก บรรยากาศที่เคยสัมผัสมาก่อนแบบนี้มัน เอ๊ะ หรือว่า โซยองกยุนใช่ไหม ฮะ วันนี้มีแต่คนมาหาฉันเยอะจังเลยนะ ไอ้หมอนั่น แล้วแกมีอะไรอะเออตึกตักตึกตัก ฮะ เออทำไม อ้า ไอ้ นี่มัน หืม เฮ้อ เว้นแล้วเว้นแล้ว ไม่ใช่ว่าเห็นฉันไปแล้วเหรอ อ้า อะไรอีกวันเนี่ย อะบ้าไปแล้ว เหตุผลที่คิมชินมันมาอาละวาดถึงที่นี่ ไม่ว่าคิดยังไงก็มีแค่เพียงเหตุผลเดียวเท่านั้น คือโอเมก้าที่กระตุ้นให้อัลฟาในตัวคิมชินตื่นขึ้นมา เฮ้ย แกเป็นใครกันแน่วะ ไอ้นี่ ถ้าอย่างนั้นโอเมก้าคนนั้นกับโซจองกยูน เป็นใครกันแน่ ทำไมต้องทำแบบนี้วะ เฮ้ย มีความสัมพันธ์กันยังไงเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นใบหน้านั้นแสดงความรู้สึกออกมา โจซองกยุนหมอนั่นเจอเรื่องใหญ่เข้าแล้ว อ้าวฟันฉัน เฮ้อ <laughs> ไปรักษาฟันให้ดีๆล่ะ เพราะยังเหลือให้ฉันถอนออกตั้งหลายซี่ สวัสดีครับรุ่นน้องคิมชิน ต่อไปนี้ผมคงจะไม่ได้ไปที่ห้องสมุดอีกแล้ว เพราะมีเหตุผลส่วนตัวต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่สามารถช่วยจนจบได้ เฮ้ย ไม่เป็นไรครับรุ่นพี่ยอนอู ไว้เจอกันครั้งหน้าก็ได้ รุ่นน้องไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เป็นรุ่นพี่เองเหรอครับ แต่เขาอยากสนิทกับเราที่เป็นรุ่นพี่ในมหาลัยก็เท่านั้น แต่เรากลับต้องตัดความสัมพันธ์กับเขา ด้วยการหนีไปเหมือนกับตอนนั้น มันทำให้ลบล้างความรู้สึกสมเพชตัวเองไม่ได้เลย <laughs> เขาคงตอบมาแบบไม่คิดอะไร เพราะยังไงก็คงมีโอกาสได้เจอกันบ้างอยู่แล้ว เพราะว่าเราเรียนที่เดียวกัน เพราะงั้นข้อความที่เราส่งไปหา คงจะไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> เรายังไม่อยากจะเชื่อที่ตัวเองเป็นแบบนี้เลย ก็ไม่ได้คบแล้วเลิกกันสักหน่อย ไม่ได้เป็นคนคุยอะไรด้วยซ้ำ เป็นแค่คนที่ได้เจอกันไม่กี่วันที่ห้องสมุดเท่านั้นเอง ถึงจะน่าสมเพชก็เถอะ ที่ตัวเองเป็นคนที่ตีตัวออกห่างก่อน แต่กลับรู้สึกแบบนี้ แต่คำว่าไว้เจอกันครั้งหน้านะครับที่ส่งมานั้น มันทำให้เราใจเต้นรัวและมีความหวังขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ นี่มันเป็นเพราะฟีโรโมนของเขาจริงๆงั้นเหรอ?